ยินดีต้อนรับทุกคน เข้าสู่รายการ เหนือกบาล รายการที่จะมาปลุกจิตวิญญาณตำนานความศักดิ์สิทธิ์ที่ชีวิตคุณยกไว้ เหนือกบาล
สวัสดีค่ะคุณน็อต
ครับสวัสดีครับพี่จูครับ
ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากๆนะคะคุณน็อตที่ให้เกียรติกับรายการของเราเสียงไม่ตื่นเต้นเลย
อ๋อครับ
<laughs> แต่เสียงพี่ตื่นเต้นแทน
เออ นิดนึงครับนิดนึงแต่ได้ยินเสียงผมชัดใช่ไหมครับ
ชัดค่ะชัดค่ะแล้วก็ทางบ้านก็ได้ยินเสียงชัดนะคะ ขอบคุณมากที่ให้เกียรติรายการ
ครับครับ
เหนือกบาลแล้วก็ ให้เกียรติรายการช่องเล็กๆของเราในการมาเผยแผ่เนาะจริงๆพี่อยากทำในมุมของ เรื่องราวความเชื่อที่เกี่ยวกับ เหนือกบาลน่ะเราก็ไม่มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นเกจิอย่างเดียวเนาะมันก็เป็นทั้งหลายๆอย่างที่เราสามารถยกไว้เหนือกบาลได้ วันนี้ทางคุณน็อต มาเล่าเรื่องราวอะไรเราให้เกียรติในการแต่งชื่อเลยนะคุณน็อตแต่งชื่อเรื่องได้เลย
ครับ <laughs> อ๋อ
<laughs> ใช่
ก็เรื่องแรกของผมชื่อว่าเจ้าที่บอกครับ
เจ้าที่บอกโอเค ได้เลยค่ะคุณน็อต
นะครับก็
เจ้าที่บอกมันเป็นเรื่องราวยังไงคะ
ครับครับก่อนอื่นก็ สวัสดีพี่จุทีมงานแล้วก็ผู้ฟังทุกท่านนะครับ
ค่ะ
ครับก็ก่อนอื่นเลย ตัวผมก็อยู่จังหวัดชลบุรีก็มีความเคารพนับถือหลวงปู่ท่านหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ครับชื่อหลวงปู่เกลี้ยง นะครับอยู่วัดเนินสุทธาวาส
อืม ค่ะ
ครับก็ด้วยความที่ว่าก่อนหน้านี้ผมและครอบครัว บ้านอยู่ทางด้านหลังวัดนะครับ
อืม
ของวัดเนินเลย
ค่ะ
ตัวผมเองอ่ะก็บวช โดยมีหลวงปู่เกลี้ยงเนี่ยท่านเป็นพระอุปัชฌาย์ให้
อืม
ครับ แล้วก็ผู้คนละแวกนั้นนะครับก็มักจะเข้าไปทำบุญที่วัดเนินกับหลวงปู่ก็ตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยายเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับเพราะว่าแบบท่านแบบ เป็นพระที่เมตตาชอบส่งเคราะห์ช่วยเหลือคนอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็แบบใครตกทุกข์ได้ยากก็เข้าไปหาช่วยเพื่อทุกๆเรื่องเลยใครไม่มีเงินไม่มีทองอะไรเงี้ยก็ไปขอท่านท่านก็ให้อะครับ
<chuckles> โอ้โฮท่านน่ารักมากเลย ค่ะ
ใช่ครับแล้วก็ส่วนพวกวัตถุมงคลต่างๆอ่ะท่านก็จะชอบแจกอะครับ
ค่ะ
ใครไปนี่ก็จะได้กลับมาทุกคนแล้วคนหนึ่งก็แบบ จำนวนหลายชิ้นหลายอย่างมากเลยอะครับ
อืม หมายถึงแจกใช่ไหมคะ
ท่านจะค่อนข้างจิต ใช่ใช่ครับแจกฟรีเลยครับ
อ๋อ อ๋อ
รับจับมือท่านเลย
ค่ะ
นะครับก็ทีนี้เดี๋ยวเข้ามาที่เรื่องที่ผมจะเล่าแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ครับก็เป็นเรื่องที่เกิดกับผมและครอบครัวนะครับ
ค่ะ
มันเกิดขึ้นเมื่อประมาณปี 2557อะครับ
57 ค่ะ
ก็ ใช่ครับก็ตอนนั้นหลวงปู่ท่านก็ยังมีสังขารอยู่นะครับยังไม่ได้มรณภาพ
ค่ะ
โดยความที่ว่าเป็นลูกศิษย์ก็จะเดินทางไปทำบุญอยู่เป็นประจำ
ค่ะ
ครับก็หลังจากแบบไปทำบุญถวายสังฆทานค่าน้ำค่าไฟแล้วนะครับ ก็จะแวะไปหาท่านที่กุฏินะครับไปเพื่อไปกราบท่าน
ค่ะ
ซื้อแบบพวกแบรนด์ลังนกหรือแบบอาหารสำหรับผู้สูงอายุอะครับ
ค่ะ
ไปถวายท่านนะครับ
ค่ะ
ครับปกติแล้วก็จะมีคนลูกศิษย์ต่างๆเนี่ยมารอเข้ากราบท่านอ่ะค่อนข้างเยอะต่อคิวกันอะไรกันอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
ครับแต่วันนั้นอ่ะมันแปลกอย่างหนึ่งคือพระเลขาที่ดูแลท่านอ่ะชื่อหลวงพี่ณรงค์อ่ะ
ค่ะ
ท่านรีบร้อนอ่ะวิ่งเข้ามาหาผมมาบอกว่าโยมโยม หลวงพ่อเรียกมานี่ก่อนมานี่ก่อน
ค่ะ
ครับก็เลยตามพี่เข้าไปก็เลยแบบ ขอโทษคนอื่นๆว่าก็ขออนุญาตเข้าก่อนนะแซงก่อนนะอะไรเงี้ย
อือฮึ ๆ ค่ะ
ครับพอไปถึงในกุฏินะครับท่านก็บอกว่า ให้รีบกลับนะผมกำลังก้มกราบอ่ะยังกราบไม่เสร็จเลย <laughs> 3 ครั้งท่านบอกว่ากลับบ้านได้เลยกลับรีบกลับนะอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
ก็เลยแบบ มองหน้ากันด้วยความประหลาดใจแล้วหลวงพี่ณรงค์ก็แบบทำเสียงแบบซีเรียสว่าโยมหลวงพ่อบอกแล้วรีบกลับเถอะ
ค่ะ
ครับก็เลยลาท่านกลับกันเลยทันทีครับ
อืม
ครับ
ยังไม่ได้คุยอะไรอย่างงี้เลยใช่ไหมคะ
ก็
ปกติก็จะได้เหมือนนั่งคุยกันก่อน
ใช่ใช่ใช่
อย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับปกติท่านจะชอบคุยชอบกับแบบสนทนากับโยมเป็นเวลานานเหมือนกันนะครับอย่างน้อยต้องมีครึ่งชั่วโมงเนี่ยครับ
ค่ะ อืม มันก็เลยผิดปกติมาก
ใช่ครับใช่ครับ
ๆ ค่ะ
ทีนี้ก็เลยขับรถกลับบ้านกันก็ประมาณเกือบ30 นาทีก็จะถึงบ้านใช่ไหมครับ
ค่ะ
พอกลับไปบ้านก็เห็นว่าห้องนอนของพ่อของภรรยาผมอ่ะ มีควันดำๆอ่ะ ออกมาเต็มจากห้องเลยครับ
อืม แล้วคุณพ่ออยู่ไหมคะ
ไม่อยู่ครับเพราะว่าไปด้วยกันหมดไปกราบหลวงปู่ด้วยกันหมดเลยครับ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
ครับก็เลยแบบรีบหาน้ำรีบดึงสายยางรีบเตรียมน้ำจะมาดับไฟคิดว่าไฟคงจะไหม้อะไรครับ
ค่ะ
ครับพอเปิดประตูเปิดหน้าต่างระบายพวกควันดำต่างๆอ่ะเราก็พบว่าตัวแอร์เครื่องปรับอากาศครับ มันเป็นเขม่าวดำแล้วแบบหยดๆเหมือนแบบ มีการระเบิดเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
ครับแต่ที่แปลกคือว่ามันไม่เกิดไฟไหม้ขึ้นในบ้านนะครับ
คือมีแต่ควันอย่างเดียวเลย
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ น่ากลัวนะคะ อืม
ก็พอระบายควันดำออกจนดูมองว่ามันปลอดภัยแล้วอะครับก็ให้ช่างไฟมาดูอะครับเขาบอกว่ามันเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร
ค่ะ อืม
แต่ที่แปลกก็คือว่า มันไฟมันจะต้องไหม้ทั้งหลังแล้วอะครับ
ค่ะ
ครับแต่มันแค่แอร์มันไหม้เฉยๆ
อื
แล้วก็ไม่มีการลุกลามของไฟเกิดขึ้น
ม อืม คือไม่มีเปลวไฟขึ้นเลยมีแต่ควันดำอย่างเดียว
ใช่ใช่ครับ
อ๋อสุดยอด
ทีนี้ก็ที่อย่างหนึ่งก็คือว่าแบบ มีแอร์พัง
ค่ะ
พัดลมพังนะครับเพราะว่าแบบไอ้ตัวกรอบพลาสติกอ่ะมันละลายไหม้อ่ะมาหยดทับที่พัดลมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ซ่อมแซมห้องไปอะไรไป ก็เลยแล้วก็กลับไป กราบหลวงปู่อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ระหว่างก็เหมือนเดิมครับรอเข้าแถวจะเข้าไปกราบ เจอหลวงพี่ณรงค์อีกแล้วก็เขาก็มาบอกว่า โยมเป็นไงบ้าง บ้านไฟไหม้ไหม
อืม
ผมก็ตกใจว่าหลวงพี่เขารู้ได้ไง
อา ค่ะ
หลวงพี่เขาก็กระซิบให้ฟังว่าบอกว่า อาทิตย์ก่อนน่ะ หลวงพ่อเขาเห็นโยมมา
ค่ะ
หลวงพ่อเขาบอกว่าไปบอกเขาหน่อยบ้านไฟจะไหม้แล้วให้รีบกลับ
อืม
ครับ
อื้อฮือ็
ก หลังจากนั้นพอก็ได้คิวเข้าไปกราบหลวงปู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็ก้มกราบท่านเสร็จถวายรังนก ท่านก็บอกว่า เนี่ย ที่รู้อ่ะก็เจ้าที่ที่บ้านมาบอก
อืม
ผมก็ถามว่า ทำไมแล้วรู้ได้ไงว่าเป็นเจ้าที่ของบ้านผม
ค่ะ
ท่านบอกว่าก็ท่านเป็นคนเชิญมาเอง
อืม
ก็อันนี้ต้องเท้าความก่อนนะครับ
ค่ะ
ก่อนสร้างบ้านหลังเนี้ย ผมให้หลวงปู่ดูที่ทางแล้วก็ประกอบพิธีอัญเชิญเจ้าที่เจ้าทางศาลพระภูมิให้อะไรให้หมดเลยครับ
อ๋อหลวงปู่ก็เลยรู้ว่าอันนี้เป็นบ้านของคุณน็อต อ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ
สุดยอด
แล้วที่แปลกอีกอย่างคือก็คือว่าหัวนอนของพ่อภรรยาครับ
ค่ะ
มีรูปหล่อขนาดบูชาแล้วก็พระเครื่องวัตถุมงคลอ่ะของหลวงปู่เกลี้ยงองค์เดียวเลยอ่ะ
อือฮึ
แล้วก็ไม่มีแบบเขม่าหรือสะเก็ดที่มันกระเด็นจากการไหม้หรือระเบิดใส่เลยครับ
อืมก็คือไม่ไหม้เลยไม่โดนเลยอย่างนั้นเลย
จริงครับใช่ครับ
โอ้โฮ สุดยอดนะคะนี่เป็นเรื่องที่2นะที่พี่ได้ฟังจากหลวงปู่เกลี้ยงแล้วก็รู้สึกแบบ ท่านเก่งนะเนี่ยอืมรู้สึกว่าอยากไปหาเลยอะคุณน็อตมีเรื่องอื่นสั้นๆให้เราฟังอีกไหมคะสำหรับหลวงปู่เกลี้ยงหรือว่าเรื่องนี้ยังไม่จบ
อ๋อ อ๋อ ก็ก่อนสำหรับเรื่องนี้ครับพอก่อนกลับอ่ะ
ค่ะ
หลวงปู่เขาทักถามผมว่า เกิดวันไหน
ค่ะ
ผมว่าเกิดวันที่25
ค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่าเขาก็ยิ้มยิ้มแล้วก็มีโชคนะเขาบอกเงี้ย
อือฮึ
แล้วก็ปรากฏว่ามันก็ทั้งบ้านอ่ะไปหาลอตเตอรี่25ซึ่งมันออกเลขท้าย2ตัววันนั้นอ่ะถูกเหมือนกันโดยแบบ
อือฮึ
ไม่ได้บอกกันเลยว่าจะซื้อเลขเนี้ยครับ
โอ้โฮคนมันจะถูก พี่อยากมีโชคแบบนั้น <chuckles>
<laughs> ก็เรื่องแรกก็จบแล้วครับ
ค่ะ มีเรื่องสั้นๆหรือเรื่องต่อให้พวกเราฟังอีกไหม
มีครับมี
ค่ะ เรื่องเกี่ยวกับอะไร
คือเรื่องของหลวงปู่อ่ะจะมีค่อนข้างเยอะถ้าในหมู่ลูกศิษย์อ่ะเขาก็จะ
ละ
ได้ประสบการณ์พบเจอกันเยอะแต่อาจจะเป็นเรื่องสั้นๆนะครับ
ค่ะ ได้สั้นๆก็ได้ค่ะ
ครับ ก็เรื่องที่สองอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ทำให้พี่ที่เป็น ที่ผมสนิทนะครับเขาเชื่อเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ อืม
ครับเรื่องนี้ก็เกิดประมาณ10 กว่าปีได้แล้วครับ
ก็คือเกิดก่อนที่จะมาเรื่องที่สองถูกไหมคะ
ใช่ครับประมาณ ปี50 51นะครับ
อืม ค่ะ
ครับก็พี่คนนี้เขาชื่อว่าพี่ต้นนะครับ
ค่ะ
แล้วเขาทำงานแบบเป็นประมูลรับซื้อตึกเก่ามารีโนเวทขายอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ครับก็ด้วยความที่ว่าสนิทกันนะผมอ่ะ อยากพาเขาว่าไปกราบหลวงปู่เกลี้ยง
ค่ะ
เพราะว่าเขาต้องเดินทางไปตามที่ต่างๆบ่อยในการแบบหาซื้อตึกมารีโนเวทขายตามจังหวัดนู้นจังหวัดนี้ครับ
ค่ะ
ครับก็พาเขาไปกราบ พอไปเจอหลวงปู่หลวงปู่ก็ทักพี่เขาเลยว่า ช่วงเนี้ยไปไหนมาไหนอ่ะแขวนพระบ่อยๆนะ
ค่ะ
พี่เขาพี่ต้นเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาไม่มี
อืม
วันนี้มากราบเพื่อจะขอพระจากหลวงปู่
อือฮึ
หลวงปู่ท่านก็ให้หนุมานเนื้อตะกั่วมาองค์หนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ผ้ายันที่เป็นรูปหนุมานอีกผืนหนึ่งครับ
ค่ะ
ครับหลังจากนั้นพี่ประมาณอีก2 วัน พี่ต้นเนี่ยเขาก็ มีงานอ่ะที่จะต้องแบบทำวันเดียว2ที่
อืม
ก็คือแบบที่ชลบุรีที่หนึ่งแล้วก็ที่ฉะเชิงเทราที่หนึ่ง
ค่ะ
ซึ่งกว่าจะเสร็จงานมันก็แบบตี 1ตี 2อะครับ
อืม
ด้วยความเหนื่อยล้าเนี่ยเขาก็ขับรถมาบน ทางด่วนนะครับ
ค่ะ
แล้วเขาก็ หลับใน <laughs> แล้วรถก็หมุน2
อืม
รอบนะครับ
ค่ะ
ใช่ครับแล้วก็เขาก็หลับไปแป๊บหนึ่งจนมีพี่กู้ภัยอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตำรวจอ่ะมา <laughs> แล้วก็มาตรวจเช็คว่าเขาเป็นอะไรไหมแล้วก็จับเป่าแอลกอฮอล์
อืม ค่ะ
ซึ่งกู้ภัยกับตำรวจอ่ะเขาสีหน้าแบบงงและตกใจที่ว่าพี่ต้นเนี่ยเขาไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรเลย
อืม เหมือนแกหลับไปเฉยๆ
ครับ ใช่เพราะว่า ในจอที่ทางด่วนอ่ะเขาระบุว่าพี่ต้นอ่ะขับรถมาด้วยความเร็ว 120-130 กิโลเมตรนะครับ
ค่ะ
แล้วรถจะอยู่ดีอ่ะมันก็สะบัดแล้วมันก็หมุน2 รอบจนไปชิดกับ barrier ครับ
อื
ซึ่งตามปกติถ้าขับขนาดเนี้ยมันจะพลิกแล้วตกจากทางด่วนนะครับ
ม ค่ะ โอ้โฮ
เนี่ยครับ
ที่วัดยังมีหนุมานรุ่นนี้อยู่ไหมคะ
ที่วัดยังมีวัตถุมงคลของหลวงปู่ที่ทันนะครับยังมีอยู่ครับแล้วก็ราคาไม่ได้สูงมากอะครับ
อ๋อยังมีอยู่ใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเป็นหนุมานนี้ไม่มีแล้ว
มีครับมี
มีที่ทันท่านด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับมีครับ
โอ้ยน่าไปน่าไป พี่ๆทุกคนที่อยู่ ในช่องนะคะ สามารถเข้าไปหาก่อนที่จูจะเข้าไปที่วัดนะทุกคน อยากไปเลยเพราะว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องเดียวกันเลยคือหนุมานแสดงว่าหลวงปู่ท่านเก่งหนุมานเหรอคะ
ใช่ ใช่ครับก็น่าจะเป็นวัตถุมงคลหลักที่ท่านจะสร้างแล้วก็แจกเป็นประจำอะครับ
อืม สุดยอด
เหมือนท่านจะเริ่มสร้างมาตั้งแต่2527 28นะครับมาเรื่อยๆเลยอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม
จนถึงท่านมรณภาพอะครับ
แต่ตอนนี้คือท่านมรณภาพไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับมรณภาพไปปี60ครับ
8 ปีแล้วโอ้ก็ยังมีของท่านอยู่ น่าไปนะคะพี่ๆ
มีครับยังมี
เพราะว่าถ้าฟังเรื่องเล่าสองเรื่องนี้คืออยากไปเห็นเลยอะอยากเห็นกับตาเลยหนุมาน สุดยอดแสดงว่าในกลุ่มของลูกศิษย์หรือกลุ่มของ พวกเราที่นับถือหลวงปู่เกลี้ยงเนี่ยก็จะมีเรื่องราวประสบการณ์เล็กๆน้อยๆแบบเนี้ยเต็มเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืมสุดยอดมากเลยอืม
อ้อ ผมลืมบอกอีกเรื่องหนึ่งว่า
ค่ะ
หลังจากที่พี่ต้นเนี่ยเขาได้สติมาแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็พี่กู้ภัยอ่ะเขาก็มาถามกันอ่ะเป็นแบบธรรมดาว่าแขวนอะไรอ่ะทำไมรอดอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็หนุมานที่แขวนอ่ะพี่ต้นอ่ะหาไม่เจอ
อืม
เหมือนน่าจะกระเด็นหลุดอะครับ
ค่ะ
แล้วก็เหลือแต่ผ้ายันที่ว่าขอเอาไว้ตั้งแต่แรกอะครับเอาติดรถเอาไว้
ค่ะ ค่ะ
นะครับทีนี้ ในหมู่ลูกศิษย์หลวงปู่เกลี้ยงเนี่ยเขาจะ ได้ยินกันบ่อยๆว่าหลวงปู่ท่านเรียกหนุมานกลับมาได้
อืม
ก็เลยพี่ต้นน่ะก็เลยกลับไปกราบหลวงปู่ แล้วไปเล่าให้หลวงปู่ฟัง
ค่ะ ค่ะ
พอท่านพรมน้ำมนต์เสร็จแล้ว ก็เล่าให้ฟังว่าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้แล้วหนุมานได้หายไป
ค่ะ
ครับแล้วหลวงปู่บอกว่าให้กลับไปดูที่กระถางต้นไม้หน้าบ้าน
ค่ะ
ก็พอกลับไปก็เจอหนุมานองค์ที่หายไปอะครับ
โอ้ยขนลุก ยังไม่ทันเล่าเลยอะขนลุกเลย ขนลุกจริง
อันนี้พี่ๆที่เป็นลูกศิษย์น่าจะมีประสบการณ์ลักษณะนี้เยอะครับที่หนุมานหายแล้วให้หลวงปู่หาให้ครับ
โห อ๋อ สุดยอดคุณน็อตฟังแล้วขนหัวลุกขึ้นมาแบบ เนี่ยมันเหนือกบาลจริงมันขึ้นแบบทุกคนขึ้นเลยอะ
ใช่ครับ
โอ้นี่มีทางเพจเราได้โชว์แบบโชว์ภาพบ้านพี่ไฟไหม้ให้แล้วนะคะ เห็นแบบ
ใช่ใช่ครับอันนั้นภาพเหตุการณ์จริงอยู่เลยครับ
เออทุกคนบอกโหพี่เห็นแล้วครับแบบ ไฟไม่ลามอืม
สังเกตตัวที่ตัวแอร์มันคือระเบิดเลยนะครับ
อืม สุดสุดสุด ฟังแบบโหคุณน็อตเล่าดีมาก ถ้ามีเรื่องอื่นที่อยากมาเผยแผ่ในมุมหลวงปู่อีกมาเล่าให้ฟังนะคะมาเล่าให้ฟังนะ
ได้เลยครับ
มีอีกไหมมีอีกไหมหมายถึงแบบครั้งหน้านะ
อ๋อ อ๋อข้างหน้าใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะจะได้คิดถึงกันทุกครั้งไง
อ๋อ
<giggles> เล่าหมดเดี๋ยวคุณน็อตไม่มานะ
ได้ได้ครับก็มีเรื่องของหลวงปู่เยอะอยู่ครับ
เยอะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
โอ้โหเนี่ยฝากเดี๋ยวรอบหน้านะคะฝากคุณน็อตมาเล่าให้พวกเราฟังอีก
เดี๋ยว
เชื่อว่าทุกคนน่าจะตามจ้ะ
ผมขอฝากหน่อยได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะได้ค่ะคุณน็อต
อ๋อวันนี้ที่มาเล่าอ่ะไม่รู้ว่าอะไรโดนใจหรือเปล่านะครับว่าที่ทางคุณจุติดต่อมา
ค่ะ ค่ะ
วันนี้2 กรกฎาคมตรงกับวันครบรอบวันมรณภาพของหลวงปู่เกลี้ยงเขาด้วยนะครับ
หืม ขนลุก
ถ้าเข้าไปดูในเพจในอะไรก็จะเห็นว่าวันนี้มีการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับหลวงปู่เกลี้ยงด้วยนะครับ
อืม สุด ก็ โหอยากไปแล้วโอ้ขนลุกอะตรงกับวัน ที่ท่านมรณภาพเลยขนลุกจริง
ใช่ครับ
ทุกคน
แล้วก็วันที่คุณเสกอ่ะมาเล่าเรื่องอ่ะเราก็มันก็ตรงกับวันที่ท่าน
ค่ะ
วันเกิดท่านนะครับ20 มิถุนาครับ
โอ้โห พี่ต้องไปละวัดนี้ เดี๋ยวนะจดวัดก่อน ชลบุรีเองด้วยเดี๋ยวฉันจะไป ในมุมของแบบ ต้องไปเห็นกับตาสังขารท่านยังอยู่ไหมคะ ที่วัด
อยู่ในโรงแก้วบนศาลาครับ
อ๋อก็คือยังอยู่พี่ไปก็ยังสามารถเข้าไปกราบท่านได้
อ๋อได้สะดวกเลยครับขึ้นไปบนศาลาเข้าไปกราบสรีระท่านได้เลยครับ
โอเค โอเคโหขอบคุณมากคุณน็อตเก็บเรื่องไว้บ้างเดี๋ยวมาเล่าครั้งหน้าเดี๋ยวพี่ไม่มีคนเล่า
ครับ
<chuckles>
ได้ครับ
หรือทางพี่ๆลูกศิษย์ เผื่อแบบคุณน็อตรู้จักแล้วเขาอยากมาเล่าหรือฝากเรื่องคุณน็อตมาเล่า สามารถ มาได้เลยนะคะทางเหนือกบาลพี่จุยินดีต้อนรับทุกคนเลย
ได้ครับ
ขอบคุณคุณน็อตมากๆเลยนะคะขอบคุณจริงๆเลย
ครับขอบคุณเช่นกันครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ